สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทำการสร้างแอนิเมชันในภาษา Python กันนะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า library tkinter เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็สร้างหน้าต่างขึ้นมา Windows เท่ากับ t ใหญ่ k เล็กวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ window.main loop ทีนี้เราก็จะมาสร้าง canvas กันก่อน โดยกำหนดตัวแปรชื่อว่า canvas เท่ากับ canvas ซึ่งตัว C ตัวใหญ่ภายในวงเล็บ window จากนั้นนะครับคอมมาแล้วก็กำหนดขนาดความกว้างความยาวให้กับ canvas โดยกำหนดความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างตัวนี้ก็จะกำหนดเป็น 500 แล้วก็ความยาวครับ ให้ตัวนี้นะครับกำหนดเป็น 500 จากนั้นก็ pack canvas เป็น canvas pack ทีนี้ความกว้างกับความสูงนี้เราจะมากำหนดตัวแปรให้มันนะครับ เพื่อเราจะได้นำไปใช้ในลำดับถัดไปนะครับ จะกำหนดตัวแปร ชื่อว่า width นี้มีค่าเท่ากับ 500 แล้วก็กำหนดตัวแปรชื่อว่า height มีค่าเท่ากับ 500 เหมือนกัน ทีนี้เราจะเอาขนาดตัวนี้ width ความกว้างตัวนี้จะให้มันเท่ากับตัวแปร width แล้วก็ height ก็จะให้มันเท่ากับตัวแปร height แบบนี้ครับ เราก็จะได้ขนาดของ canvas ขึ้นมา กว้างคูณยาวคือ 500คูณ500 ถัดมานะครับ เราจะนำเข้าตัวรูปภาพครับ เราจะนำเข้าตัวรูปภาพ ผมก็จะกำหนดครับตัวแปรชื่อว่า photo underscore image photo underscore image มีค่าเท่ากับนำเข้ารูปภาพครับก็คือ photo image แล้วก็ในวงเล็บ ไฟล์มีค่าเท่ากับเครื่องหมายโควตแล้วก็ใช้รูปภาพของเรา อันนี้ก็คือชื่อรูปภาพ mushroom.png จากนั้นเราก็จะมากำหนดตัวแปรเพื่อสร้างรูปภาพบน Canvas ครับ ผมก็จะกำหนดตัวแปรชื่อว่า my image มีค่าเท่ากับการสร้างรูปภาพบน Canvas ก็เราจะใช้ option canvas dot create image นะครับ แล้วก็ภายใน วงเล็บ parameter ก็จะกำหนดพิกัดให้มัน พิกัดแรกก็จะเป็น 0 x 0 y 0 ครับ แล้วก็ comma ชื่อ image เท่ากับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแปรที่เราตั้งก็คือ photo underscore image นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้นะครับ มันก็จะซ่อนอยู่ ทีนี้เราก็จะกำหนด ว่าให้มุมบนซ้ายเนี่ยนะครับ ให้มันเท่ากับ north west ก็ comma นะครับ ใช้ option anchor นะครับ anchor ตัวนี้ anchor เท่ากับ nw คือ north west เราก็จะได้เห็นหน้าตาของ รูปภาพของเราแบบนี้ เมื่อเรานำเข้ารูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไป เราจะมาทำการ กำหนด coordinate หรือว่าพิกัด ที่จะให้รูปภาพเนี่ยเลื่อนไปนะครับ โดยเราจะให้มันอยู่ ใน while loop นะครับ ก็คือ การสร้าง การเลื่อน coordinate หรือว่าเลื่อนพิกัดไปเรื่อยๆนะครับ ภายใน while loop การสร้าง coordinate นะครับ ก็เราจะใช้เรากำหนดตัวแปรมา 1 ตัวนะครับ ชื่อว่า coordinate อันนี้ก็คือกำหนดตัวแปรชื่ออะไรก็ได้ กำหนด coordinate แล้วเราก็จะใช้ option canvas dot coord ครับ coords coord จากนั้นภายในวงเล็บเราก็ใส่ตัวแปรรูปภาพของเราก็คือ my image เป็น my image ที่เราสร้างบน canvas นั่นเองนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมานะครับ เราจะมาลองปริ้นตัว coordinate นี้ออกมาดูนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าพิกัดตอนนี้มันอยู่ที่ไหน compile ดูนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้พิกัดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน while loop นะครับ มันก็จะ print coordinate ก็คือพิกัด x y เนี่ยไปเรื่อยๆ ทีนี้วิธีจะทำให้มันเคลื่อนไหวไปตามแนวแกน x หรือว่าแกน y นะครับ เราก็จะมากำหนดตัวแปรเพื่อให้มันเพิ่มขึ้นไปตามแนวแกน x แกน y ผมก็จะกำหนดตัวแปรนะครับ แนวแกน x ให้ชื่อตัวแปรว่า velocity ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับ 1 ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 1 แล้วก็กำหนดตัวแปร y ตัวแปร y นะครับ แนวแกน y มีค่าเท่ากับ 1 เหมือนกัน จากนั้นเราก็เลื่อนมาด้านล่างนี้ จากนั้นเราก็จะใช้นะครับตัว option canvas move ตัวนี้ตัว canvas move เนี่ยเพื่อให้เราเปลี่ยนพิกัดของ canvas ของรูปภาพ canvas ภายในวงเล็บเราก็จะใส่ตัวแปร รูปภาพที่อยู่บน canvas ก็คือ my image จากนั้น comma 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 ตัวนี้ก็คือตามด้วยพิกัด x ก็คือ x velocity ก็คือเพิ่มแนวแกน x ไปทีละ1 comma นะครับแล้วก็เพิ่ม แกน y ไปทีละ1นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะต้องใช้ตัว window.update ครับ ใช้ตัว window.update นี้เพื่อให้มันอัปเดตว่าพิกัดตอนนี้นะครับก็คือเท่าไหร่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ time.sleep time.sleep เนี่ยเพื่อให้มัน เพิ่มไปตามเวลาที่เรากำหนด ผมจะกำหนดให้มัน 0.05 ทีนี้ time.sleep นี้เราก็จำเป็นที่จะต้องนำเข้า library นะครับ โดยเราจะต้องนำเข้า library time ก็ import time ด้านบนมาด้วย โอเค ทีนี้ลองรันดูนะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามแนวแกน x แกน y นะครับ x ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ y ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ1ทีละ1ทีละ1นะครับ ทีนี้เมื่อมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะล้นขอบนี้นะครับ ล้นขอบตรง canvas นี้ไปเลย ทีนี้เพื่อไม่ให้มันล้นขอบครับเราก็จะมากำหนดเงื่อนไขหนึ่งก็คือ ถ้าพิกัดมันล้นขอบนะครับ เราก็จะให้มัน ลดลง ครับสมมติว่ามัน แกน x เนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 500 นะครับ เราก็จะแปลงตัว x เนี่ยให้มันลดลงทีละ1ทีละ1ก็ลดลงจาก 500 เหลือ 400 แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พิกัด y ก็เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะกำหนดว่า if coordinate ในพิกัดที่ 0 พิกัดที่ 0 ก็คือแกน x ครับ ถ้าพิกัดที่ 0 มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ width ก็คือความกว้างตัวความกว้างที่เรากำหนดไว้ หรือนะครับถ้า coordinate ในพิกัด x เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า 0 เราจะเปลี่ยนตรงพิกัด x หรือว่า x velocity เนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับลบ x velocity ก็คือ ลบลงไป1นะครับก็คือจาก เพิ่ม1เนี่ยให้ลบลงมา 1 นั่นเอง ตัวนี้เราก็สังเกตว่าถ้าเกิดว่ามันเพิ่มไปจนถึง 501 นะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัว x velocity เนี่ยเป็นลบ1ก็คือเป็นตรงข้ามจากบวก1ก็เป็นลบ1มันก็จะลบลงมาจาก 500 เหลือ 499 498 แต่ถ้าเกิดมันวิ่งไปตรงแกน x เนี่ยไปเป็นลบ1ลบ2นะครับ ตัว x velocity เนี่ยจาก ติดลบอยู่มันก็จะบวกขึ้นมา1ครับมันก็จะบวกเพิ่มมาเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะทำเหมือนกันกับแกน y ก็จะทำเหมือนกันกับแกน y นะครับ ตัวนี้ถ้า coordinate นะครับที่ พิกัด ที่1นะครับ ตัวนี้ก็คือ พิกัด y นะ มีค่ามากกว่าหรือก็เท่ากับตัว height ตัวความสูง ก็คือ 500 นั่นแหละครับ เราจะเปลี่ยนตัว y velocity เป็นตรงกันข้าม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ compile ดู ทีนี้นะครับเมื่อมันมาถึงมุมปุ๊บ ลองสังเกตดู ว่ามันจะหายไปนิดนึงนะครับ ก็คือหายไป บังรูปภาพของมันนั่นเองนะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นะครับเราก็ต้องเอาค่าของความยาวของรูปภาพเนี่ยลบออกไป วิธีการที่เราจะเอาค่าความยาวของรูปภาพเนี่ยลบออกไปนะครับ เราก็จะมากำหนดตัวแปร นะชื่อว่า image ชื่อว่า image width เราจะกำหนดขนาดของรูปภาพนะครับให้เข้าเท่ากับตัวแปร image width แล้วเราก็จะใช้ฟังก์ชัน photo underscore image dot width แล้วก็กำหนดตัวแปร image height ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ photo image dot height นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราจะเอาตัวแปร ตัวแปรตัวนี้นะครับ มาลบออกจากขนาดความกว้างของตัว canvas ก็หมายความว่า จาก 500 เนี่ยมันก็ลบลงไปตามความกว้างของรูปภาพนั้นนะครับ จาก 500 ถ้ารูปภาพมันสัก2นะครับ มันก็ลบ ไปเหลือ 408 498 ตัวแปร y ก็เหมือนกันครับ เราก็จะลบออก นะครับความสูงของรูปภาพนั่นเอง จากนั้นตรงนี้ผมก็จะเพิ่มความเร็วให้มันนิดหนึ่ง เป็น 0.01 ก็จะสังเกตว่านะครับมันก็จะวิ่งไปตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ล้นขอบรูปภาพ มันจะไม่เลยรูปภาพนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำให้มัน วิ่งแตกต่างจากนี้นะครับ เราก็สามารถกำหนด ตัวแปรตัวนี้ค่าแกน x แกน y เนี่ยว่าให้มันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับ velocity ก็คือเป็นความเร็วของมันนะครับ เราจะเพิ่มเป็น สมมติว่าตามแนวแกน x เนี่ยเราจะให้เพิ่มทีละ 4 แล้วก็ตามแนวแกน y นะครับให้เพิ่มทีละ 3มันก็จะวิ่งแตกต่างไปจากเดิมแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็คือการสร้างแอนิเมชันง่ายๆของ Python